พอดีอาจารย์ ทำนาแปลงน้อยให้ดูก็เลย เราก็น่าจะทำได้นะ มันไม่แต่สมัยก่อนมันทำนาแปลงใหญ่ นะครับอันนี้ก็ทำนาแปลงเล็กก็น่าจะพอทำได้ก็ลองทำดู นะอันนี้ก็ขุดเสร็จไปแล้วแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้กำลังปลูกไอ้แปลงที่สอง นะปลูกแปลงที่สองกำลังขุดอยู่นะครับ ก็ใช้วิธีการของที่อาจารย์ได้แนะนำนั่นแหละก็คือ ใช้จอบเนี่ย จอบใจเพชรนะ <laughs> ซึ่งจอบใจเพชรเนี่ยก็ใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละนะ พอตอนหลังมาอาจารย์ก็มีตั้งชื่อว่าจอบใจเพชรก็เลย เราก็เลยเอาจอบใจเพชรมาทำนาหนูมั่งนะ ตอนนี้ก็ขุดได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขุดแล้วก็เอาน้ำใส่นะน้ำก็มีอันนี้ก็ทำไว้นะครับกะจะตกกล้าก่อนนะแช่ข้าวไว้ละ แล้วก็กะจะหว่านกล้าแล้วก็แล้วหลังจากนั้นก็ ถ้ามันได้ผลนะก็จะทยอยทำนาแถวข้างๆบ้านนี่แหละเป็นนาแปลงน้อยนะครับ นะก็ทำตามนโยบายของอาจารย์ก็คือใช้จอบใจเพชรนี่แหละขุด แล้วก็หลังจากขุดพลิกหน้าดินขึ้นมาแล้วก็ ใช้เศษหญ้าต้นกล้วยนะเศษวัชพืชต่างๆเนี่ยก็มาหมักไว้ ในแปลงนาที่เราขุดแล้วเนี่ย กะว่าจะหมักไว้นะแล้วก็ใช้พวก น้ำจุลินทรีย์น้ำหมักนะน้ำหมักจากน้ำในตัวนี่แหละนะน้ำปัสสาวะนี่แหละ นะ มาเทหมักเศษอาหารหรือเศษใบไม้เศษ วัสดุที่มันเหลือใช้นี่แหละเอามาเทไว้ในนานี่กะว่าหมักไว้สัก 7 วันสัก15 วันนะ แล้วก็ จนกว่าว่าจะมีต้นข้าวต้นกล้าที่จะมาดำได้นั่นแหละนะ ตรงนี้ก็เตรียมทำไว้ ขุดไว้แล้วก็เตรียมแปลงไว้นะในส่วน ที่ทำไว้สำหรับหว่านกล้าก็อีกประมาณสัก 3-4 วันก็น่าจะหว่านได้ เพราะว่าแช่ข้าวไว้2 คืนละ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาข้าวออกมา ห่อใบตองแล้วก็ให้รากมันงอกออกมานิดนึงแล้วค่อยมาหว่าน นะ จะเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ว่าดูก่อนเพราะว่า <laughs> อย่างอื่นเนี่ยพออยู่ได้แล้วผักอะไรก็ไม่ต้องไปซื้อตามท้องตลาดละตอนนี้ก็ยังมีข้าวที่ยังต้องซื้ออยู่ นะที่ยังต้องซื้อกินอยู่ก็เลย เราอยากจะทำให้มันครบดูซิว่า เราทำข้าวแล้วมันสามารถที่จะ เลี้ยงตัวเองได้ไหมพึ่งตัวเองได้ไหมนะครับ นะก็จะ หลังจากนี้แล้วก็จะค่อยมาส่งการบ้านหลังจากนี้อีกทีนึงว่าไอ้ผลมันจะเป็นยังไงค่อยรายงานอีกทีนึง นะครับ นะ ประโยชน์ของมันก็คือได้ออกแรงนะตื่นเช้ามาก็ได้ออกแรงนะ หลังจากโยคะกดจุดลมปราณโยคะกายบริหารเสร็จแล้วก็มาออกแรงนะเพื่อจะได้ให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ นะครับได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นกระดูกนะแล้วก็ได้ตากแดดตอนนี้แดดกำลังดีเลยแดดอ่อนๆนะได้วิตามินดีด้วยนะก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะตอนนี้เหงื่อนะเหงื่อโชกเลยนะ